มันอยู่ที่หัวใจครับน้ำหนักเท่ากันเนี่ยสู้กันได้ครับ ไม่ต้องเกี่ยงอะไรครับพยายามที่โอ้โหนี่ครับแข้งขวาครับขวามาอีกทีครับแล้ว เตะพับเลยครับโอ้โห เจ้าพลังเพชรครับแล้ววงในครับดูครับประกบอ้าวครับชักจะยุ่งเลยครับทางด้านพลอยขาว
ขยับเดินครับทรงนี้อยู่แล้วครับพลอยขาวอย่างที่บอกไปครับเป็นมวยที่ ชกสนุกครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ แฟนมวยได้ลุ้นถึงดีกาครับแต่ว่าวันนี้เจอของใหญ่ครับโอ้โหพลังเพชรกระทุ้งมาแต่ละทีครับยัดเข้าไป นี่ครับพลอยขาวโดนแล้วทนได้ครับมาดูฝั่งของมุมน้ำเงินครับ พลังเพชรโดนแล้วเป็นยังไงครับ
เป็นยกที่สองครับท่านผู้ชมค่ายนี้ค่ายจอพัทยานะมีล็อกเดียวมีพิมพ์เดียวครับ ประเภทติดเกียร์หน้าครับถอยหลังหกล้มครับไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมนี่คือพลอยขาวกางเกงสีแดงครับส่วนน้ำเงินพลังเพชรดูรูปร่างแล้วก็ลอยกว่าแต่ดูลูกคีบครับคีบแล้วจับลักษณะไม่ล็อกครับเหยียดเหยียดแขนไปตรงๆแล้วก็ตีด้านขวาเอาละสลับตีด้านไหนต่อ จิกโอ้โหกดแข็งแรงมากครับพลอยขาว
โอ้โห โอ้โห
โอ้
มาล็อกอย่างนี้แล้วจะดิ้นยังไงครับล็อกเหนียวเหลือเกินครับ ตัวเล็กล็อกตัวใหญ่ครับโหนลงมาตี เดินไฟต่อยหมัดครับอ่าพลังเพชร ยังไงดีครับอาสับขาทีหนึ่งครับยาวนักใช่ไหมโหลดลงมาครับเสียบเข่า พลังเพชรกดคอลงมาเสียบครับ อ่าดูครับ แหมขอให้ขอให้มาแลกครับ ขอให้มาแลกเข่าครับพลอยขาวนี่ของชอบอยู่แล้วครับ
อ้าวครับอย่างนี้นี่สนุกครับเดินต่อครับพลอยขาวครับเดินไปเจอพลังเพชรถีบสกัดเอาไว้ก่อนครับ ขยับเข้าหาโอ้โหนี่ครับหันล่างครับพยายามที่จะตอบโต้ครับโอ้หยุดการเดินของ
เดินเหมือนเดิมครับพลอยขาวไม่ต้องดูชั้นดูเชิงอะไรกันมากครับสไตล์นี้อยู่แล้วครับ ล็อกคอเด้งตีครับเอาละครับจังหวะนี้เสียหลักเล็กน้อยครับแต่ยังไม่ล้ม
หลักยังดีอยู่ครับโอ้มาถึงนี่หมัดขวามาครับเอาครับ เน้นที่วงในครับ พลังเพชรครับเด้งตีเหมือนกันครับพลอยขาวครับชอบอยู่แล้วครับ บิดลงมาเดินต่อครับขยับเข้าหาแข้งประสานกันสับศอก ต่อยหมัดโอ้โหนี่ครับขึ้นแข้งขึ้นเข่าโอ้โห
เห็นชัดแล้วครับ ความใหญ่ใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อยพลังเพชร โอ้แต่หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับทางด้านพลอยขาวเห็นช้างตัวเท่าแมวดูครับถอยหลังหกล้มออกสตาร์ทยกหนึ่งยังไงยกสามก็ยังอย่างนั้นเจาะยางก่อนแล้วเดินต่อวางขวามาครับพลังเพชรกระโจนฮะจังหวะวงใน นี่ไล่แขนแล้วตีขวาพอจับไล่แขนครับแข็งแรงจริงๆครับค่ายจอพัทยานี่
อืมเอาละครับสับศอกครับโอ้โหแม่ไม่ใช่มีแต่เข่าครับศอกก็มาด้วยครับเอาละครับขวางหน้าครับขวางสู้ครับต้องขวางครับทางด้านพลังเพชรตัวใหญ่ๆแบบนี้ใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ครับ ไม่สนแล้วครับพลอยขาวเดินต่อเอาต่อยหมัดฟันศอกครับแล้วก็ขวางตัวเล็กขวางตัวใหญ่เสียบเข่าขึ้นไป
อืมสถานการณ์มันบีบครับบีบนี้ต้องสู้เข่าครับเอาครับสับศอกเน้นกันที่วงในครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับสู้กันใหม่กลางเวที
ก็เป็นการดวลใจแลกใจแล้วครับดูหัวจิตหัวใจของพลอยขาวเสียบขวา จับ กระแทกด้วยศอก วางขวาโต้คืนซ้ายโอ้ตาต่อตาฟันต่อฟันไม่มีหยุดครับ หัวใจนี่โอ้โหแทงดอกนี้ฮะสุดลงไปเลยโอ้โหดูครับ
โอ
แน่นิ่งลงไปเลยครั้บด้วยจังหวะแทงบวกเมื่อกี้ครับใจ
สลบเลยครับดูอีกครั้งหนึ่งครับหมัดก่อนครับ
ครับ
ศอกดอกนี้ครับ ขวางแทงสู้ครับ เสียบเข่าครับดูฮะตัวเล็กก็จริงครับ แต่ว่าบู๊เหลือเกินครับโดนหมัดก่อนนะครับแล้วเข่าตามครับ
โอ้โหเข่าขวาดอกนี้ครับดูอีกอีกอีกมุมหนึ่งครับ
นี่ครับ ต่อยหัวครับพี่แกะครับ
มวยมวยไทยต้องอย่างนี้แหละครับต้องมีครบเครื่องต้องมีทุกลูกครับไม่ใช่ว่าจะมีเข่าอย่างเดียวฮะ
อืม ครับ
ต้องมีหมัดมีศอกนี่ฮะเปิดด้วยหมัดก่อน
นี่ครับ คือจะลงตั้งแต่หมัดแล้วครับแล้วเข่าตามไปอีกทีหนึ่งครับ นี่ฮะ
มุมนี้ชัดมากครับเข่ายุงข้าวเลยเต็มชมเพราะจังหวะแทงเมื่อกี้
โอ้โห
ชนะไปแบบไม่ต้องพึ่งคะแนนแล้วครับพลอยขาวจอพัทยาชนะไปแบบเทคนิค
ครับ
knockout ในยกที่สามครับ
อ่ะเดี๋ยวดูภาพช้า